สวัสดีจ้า มีเวลาว่างก็จัดคลิปผมมาให้ดูอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาทำทรงมาทำม้วนอะไรให้ดูนะคะ แต่เป็นการทำสีผมนี่ ก็หลังจากที่พักผมไป 3 เดือนน่าจะประมาณนั้นนะคะ ก็ตั้งใจไว้ละค่ะว่าอยากจะเว้นช่วงแบบบำรุงผมบ้าง แต่ พอไปงานบ่อยๆ ก็จะเจอคนทักว่า คนผมไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ให้ดูคนผมอันน่ารันทดใจของเราที่หลายคนทักคือแบบดูดิ ถ้าแหวกดูนี่คือจะเห็นเลยว่า มัน two-tone มากอะแล้วสีมันต่างกันชัดเจนมาก พอมาส่องกระจกก็เห็นว่ะก็ใช่จริงด้วย <laughs> มันดูแย่มากสำหรับสีผมที่เลือกมาใช้วันนี้นะคะ ก็ได้มาจาก Garnier ส่งมาให้นานมากพักใหญ่แล้ว เป็นตัวใหม่ชื่อ Garnier Olia นะคะ Permanent Hair Color ที่เลือกตัวนี้มาใช้นะคะ 1คุณสมบัติที่ค่อนข้างใหม่ที่ทางแบรนด์เคลมไว้นะคะ 2 อยากลองด้วยตัวเอง 3 สีที่ได้มาเป็นสีบรอนซ์เข้มประกายแดงจัด คือปกติอะเราจะเล่นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มประกายแดงอ่อนแดงจัดแดงเชอรี่อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ไม่เคยเล่นแบบบรอนซ์เลย น่าลอง สักหน่อย <laughs> ได้มา2กล่องแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำทีละกล่อง ก็แนะนำสำหรับก่อนการเริ่มทำสีผมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยทำมาก่อนแล้ว หรือว่าเพิ่งเริ่มจะทำนะคะ ต้องอ่านนะ ทุกอย่างตัวเล็กตัวน้อยในกล่องหรือในฉลากนะคะ ต้องให้ความสำคัญนะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเขาจะมีคำเตือน มีระยะเวลา การทดสอบการแพ้ที่ต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในผู้ที่อายุต่ำกว่า 16 ปี และคนที่มีการสักชั่วคราวด้วย Black Henna ด้วยทำการทดสอบการระคายเคือง 48 ชั่วโมงนะคะ คุณสมบัติที่ทางแบรนด์เคลมไว้นะคะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีที่เป็นสูตรเฉพาะของ Garnier Olia นะคะ เป็น ODS ย่อมาจาก Oil Delivery System นะคะ คือเป็นการใช้น้ำมันสกัดจากดอกไม้เข้มข้น คือเป็นจากธรรมชาติเลยนะคะ โดยที่ไม่มีแอมโมเนียที่ทำให้ผมแห้งเสียเลย อธิบายจากภาพง่ายๆเลย ถ้าเกิดเป็นแบบสูตรน้ำและแอมโมเนียเนี่ย น้ำกับตัวแอมโมเนียเนี่ยจะไปเปิดเกล็ดผมเพื่อให้สีมันทะลุทะลวงเข้าไปในแกนผม ผลการทำงานของ ODS เนี่ยก็จะเห็นว่าน้ำมันสกัดเข้มข้นเนี่ยจะอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่ได้ไปทำร้ายส่วนน้ำส่วนประกอบหลักในเส้นผม ส่วนสีเนี่ยก็จะมีตัวกลางคือ MEA เนี่ยนำพาสีเข้าสู่เส้นผมทำให้เปิดเกล็ดผมน้อยที่สุด การทำงานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าเปิดเกล็ดผมมากก็จะทำให้ผมแห้งเสียมาก เปิดเกล็ดผมน้อยทำให้ผมแห้งเสียน้อยนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้หลังทำสีนะคะ ที่ทางแบรนด์บอกไว้ ผมที่ได้จะชัดเจนมาก เงามาก และไม่ฉุนระหว่างทำ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวตอนทำเราจะมาบอกแล้วกันว่า เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ เริ่มทำกันดีกว่าเนอะ ก่อนจะทำสี หาเสื้อสีเข้มๆนะจ๊ะ ก็หา พลาสติกมาคลุมด้วยเพราะว่าในกล่องเขาไม่มีให้นะคะ โลชั่นอะไรก็ได้นะคะ มาทาตรงโคนผม ตรงหูตรงหลังคอ ให้เวลาถ้าเกิดสีฟาดไปติดผิวหนังอะไรเงี้ยมันจะได้เช็ดออกง่ายนะคะ ใช้สีและ developer นะคะ ผสมเข้าด้วยกัน จากสีขาวเมื่อกี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆแล้วนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นนิดนึงจะอุ่นๆนะคะลืมใส่ถุงมือ <laughs> สำหรับ Garnier Olia นะคะ คือไม่ว่าคุณจะเริ่มทำสีผมเป็นครั้งแรกหรือเปลี่ยนสีผมมาแล้ว ก็จะเริ่มที่ตรงโคนผมก่อนนะ วิธีเปิดก็หมุนตรงนี้ เห็นไหมมันออกมาแล้ว อันนี้คือมันทำไปทีละช่อนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจับช่อยังไง ปกติเราก็ไม่ได้เป็นแบบแผนอะไรขนาดต้องแบบ จับเรียงเป็นช่อให้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามสไตล์ค่ะ อยากจะช่อตรงไหนก็ช่ออะไรอย่างเงี้ย คนที่ถามมาว่าทำสีผมจำเป็นต้องสระผมก่อนไหม จริงๆไม่ต้องสระนะ ยกเว้นว่าคุณจะไปก้าวผมตีโป่งจนแบบใส่มูสใส่เจลใส่สเปรย์จนมันโอ้โหสางผมยังไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็สระซะหน่อยเถอะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรปกติ ปล่อยให้มันมีน้ำมันในผมอะค่ะ บ้างสีผมมันจะติดได้ดีขึ้น แล้วคนที่ถามมาว่าสีผมแบบไหนจะเข้ากับตัวเอง ต้องดู สีผิวนะ สำคัญ
泣きたくなるの。
เอาตามประสบการณ์แล้วนะ คนที่ผิวขาว ขาวเหลืองอะไรเงี้ยนะคะ ทำสีผมออกโทนแดงอ่ะ จะทำให้ผิวดูสว่างดูสดใสขึ้นนะคะ ถ้าเกิดผิวเหลืองมาก แล้วยิ่งไปทำโทนเหลือง โทนทอง เหลืองจัดอะไรเงี้ย เราไม่แต่งหน้าด้วยนะ มันจะทำให้ดูแบบป่วยอะ
けなも抜け出して。
สำหรับคนที่ผิวเข้ม ทำสีโทนเหลืองรอดฮะ ยิ่งสีพวกประกายทองนะ จะเจิดจรัสมาก โทนสีส้มอ่อนๆ หรือสีน้ำตาลอ่อนก็เลิศนะคะสำหรับคนผิวเข้มผิวน้ำผึ้งอะนะ แต่ถ้าทำสีโทนแดงดับนะ มันจะยิ่งทำให้ผิวดูเข้มมากขึ้น ช่อไหนที่ทำเสร็จแล้วก็ปัดไปข้างหลังนะคะ แล้วก็เริ่มทำให้มันเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆ ผ่านไปแล้วครึ่งหัวนะคะ ปรากฏว่าไม่พอจ้า ต้องผสมใหม่อีกกล่องนะคะ สรุปแล้วว่าผมยาวประมาณเราน่าจะใช้ประมาณอีกครึ่งขวดอะค่ะ อันนี้นะ แต่ถ้าผมยาวกว่านี้ก็2ไปเถอะ คนที่ทำผมโทนแดงแล้วมีปัญหาว่าสีผมหลุดง่าย เราจะบอกว่าสีพวกโทนแดงอะค่ะ มันหลุดง่ายอยู่แล้วนะ พอหลุดแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีออกโทนส้มโทนเหลืองนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติสีผมของเอเชียมันจะเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนะ ส่วนคนที่อยากทำสีผมให้มันเป็นแบบสีจัดๆเหมือนสีแม่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีออกน้ำเงินสีเขียว หรือสีแดงที่แดงจัดเลยนะคะ พวกนั้นเขาต้องกัดสีผมก่อนนะ คือล้างสีเหลืองในผมออกก่อนอะทำเองได้ไหมกัดสีผมถ้าไม่เซียนจริงอะเราแนะนำว่าให้ไปที่ร้านดีกว่า ให้ช่างเขาทำให้ดีกว่านะคะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความละเอียดนิดนึง แล้วก็วิธีการอาจจะเยอะหน่อยนึงใช้เวลาด้วยนะคะ หลังจากที่ลงสีจนทั่วแล้วนะคะ ก็ขยำให้สีมันเข้ากันนิดนึงก่อนที่จะพักผมไว้นะคะอ๋อสำหรับตัวนี้ลืมบอกค่ะ ตามคุณสมบัติเป๊ะเลยคือ ไม่ฉุน ไม่แสบตา แสบจมูก ไม่อะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแบบของดอกไม้อ่อนๆด้วย ไม่แสบตา ตาไม่แดงเลยเห็นปะ สบายมาก ล้างออกด้วยน้ำเปล่าสระอะไรแล้วก็จะบำรุงด้วยตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีผมจะเป็นยังไง
して
ทาดา มาแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
待ち合わせまであと5分待ってて、その後に。
สีเราจะสี drop กว่ากล่องนิดนึงนะ ลองเดินไปที่แสงนะคะ คือมันแดงกว่านี้เยอะมากนี่มันอยู่ในที่ร่มนะ เดี๋ยวหลังคลิปจะออกแสงให้ดูนะ เป็นสีคล้ายๆสีแดงเชอรี่อะค่ะ ที่เคยทำมานะแบบชอบชอบเลยชอบเลย ทำแล้วแบบหน้าขาวขึ้นอีก2 step นะคะ เดี๋ยวมารีวิวปิดท้ายกันนะคะ จากคุณสมบัติของเขา 1 กลิ่นไม่ฉุนจริงไหมผ่านค่ะ คือไม่ฉุนไม่แสบตาเลย 2 เนื้อครีมไม่เละไหลจริงค่ะ ผ่าน ก็สามารถทำแบบคือผมยาวมันยังไม่ร่วงลงมา เมื่อกี้เราเก็บผมขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็ถือว่าโอเค เนื้อครีมค่อนข้างจะแบบเข้มข้นแล้วก็ หนึบติดกับผมเดินไปเดินมาตอนรอผมได้สบายนะคะ สีผมชัดไหม เราก็ว่าชัดนะ แต่ถามว่าสีมันเป๊ะตามกล่องไหมมันไม่เป๊ะ เพราะว่าสีผมเดิมของเราค่อนข้างจะแบบทับถมทับซ้อนมาเยอะแล้ว แต่ออกมาเป็นสีแบบนี้เราชอบไหมชอบมาก สิ่งที่ชอบอีกอย่างของเขาคือ conditioner คือมันไม่ได้มาเป็นซองอะค่ะ มาเป็นขวด ขวดที่ค่อนข้างใช้ได้เต็มปริมาณผม ผลที่ได้ อันนี้คือเราไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะ ก็คือ dry เป่าแห้งเฉยๆนะคะ ผมมันก็เงานะ เห็นไหม คุณสมบัติข้อสุดท้ายนะคะ คือสีติดชัดทนนาน เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตแล้วกันนะว่าสีผมมันแบบซีดหรือว่ามันหลุดไปณช่วงเวลาไหนนะ เพราะตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวขอไปเคลียร์สรรพสิ่งหน้ากล้องก่อน เดี๋ยวปิดท้ายคลิปจะเดินออกไปที่แสงให้ดูนะคะ ว่าสีผมตอนโดนแสงเป็นยังไงสวยมาก
抱きしめたいのに。
โอเค คลิปนี้ไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ